สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ผมจะมาซุปหน่อไม้สู่พี่น้อง
ชิงถุงทำที่ตกไหนวะ
มาแล้วครับ อันนี้ง่าครับ ง่าคั่วเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่โดน
คั่วเรียบร้อยแล้วก็สิตำ
แล้วก็กระโดดฟ้า
ตำบ่ให้มันแตกๆครับ มันสิได้มีกลิ่นหอม ซุปหน่อไม้ใส่งา โอ้ย หอมนะครับพี่น้อง ตำพอบุบๆ โอ้ กลิ่นงาครับ
เมื่อกี้เราก็โดดตายแล้ว
กลิ่นงาหอมแรง
โอ้ มันตกอ่ะ
นี่ครับ
ไหนอยู่ไหน เฮ้ยที่โกงหรือเปล่า คนเลยอ่ะ
นี่ครับหน่อไม้ครับ อูเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำยานางครับ ใส่เข้าไป ชึบ น้ำอูนี่ก็แซ่บเด้อครับ น้ำอูหน่อไม้
ต้องเรา ต้องไว้โอ้
ตอนอูนี่ก็ใส่ ผงนัวใส่หยังเข้าไปนำครับ แซ่บแหน่อยู่ บักพริกผมสิใส่เป็นพริกผงเอาครับ บักพริก อันนั้นมันเบิดแล้ว บักพริกสด เดี๋ยวสิไปซื้อตลาดเด้อครับ ที่จริงก็ต้องจี่พริกนำ
ที่โกงหรือเปล่า
นี่ครับ ใส่บ่หลายดอกครับมันเผ็ด เผ็ดมันกินยาก กินเผ็ดบ่ค่อยได้ปานใดครับ แสบท้อง
โคตรชิวอ่ะ
ผงชูรสครับ
แต่ที่นี่เสียงหน่อย
ใส่เข้าไป
และถูก
ทำการยั่วจักบาดหนึ่งครับ ยั่วหรือตำ เอิ้นคือกันนะครับ
โอ้ตายอ่ะโอ้ขึ้น โอ้กระโดดไม่ติดเฉย กระโดดไม่ติดเฉยอ่ะ
เดี๋ยวใส่
มา
หอมใบเปนะครับ แล้วก็ขิงครับ ใส่ใบขิง ขิงครับหน้านี้มันใกล้สิเบิดยามแล้วครับ ยามแล้ง แล้วมันก็สิ เหี่ยวครับ ก็เลยเหลือง น่าสิเป็นรอบสุดท้ายครับของปีนี้ที่แบบ
ทำไมถึงเราตายรู้ไหม
เก็บมา
เรา
ใส่อันนี้ได้
นะ
เพราะว่ามันเหลืองแล้วครับ มันเหลืองแล้ว มันเหี่ยวเบิดแล้วครับ ต้นมันเหี่ยว ฝนตกใหม่ก็จั่งสิเกิดใหม่ นี่ครับ บิดเอาครับ ต้องซีเรียส
ต้องกระโดดไป
เฮ็ดกินเองครับ ต้องพิถีพิถัน นี่ สะระแหน่ก็ใส่ได้ครับ อืม มีอยู่บ่หลาย ใบบ่งามครับ ใส่ขิงก็พอแรงแล้วครับ
เซียนั่นเอง
อือฮึ ใส่เข้าไป
อ่า
อืม ยั่วบัดนี้ ตำ โอ้ย จังแล้วครับ
มันมัน แล้วก็
หอมครับ หอม
จบแล้ว
หอมใบขิง หอมงาครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน
สุดท้ายเราตายแล้ว
ชิมเบิ่งก่อนจั่งสิใส่ปลาแดกอีก อืม น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง กำลังสิแซ่บแล้วล่ะ อืม พอดี ตำครับบัดนี้ อืม แซ่บคักบัดนี้ กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว นี่ครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่ใบขิงครับ แซ่บๆนำกันนะครับ